เนี่ยค่ะเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสเนาะคุณแม่
ยังไงคะคุณแม่
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มๆเป็นเด็กๆสามสี่คุณแม่
คุณแม่ยังไงคะ
ฮอตมากพี่แอฟขา
สามสี่หนุ่มคือยังไงคะ
คิดว่าไม่ได้ทำงานนานแล้วคิดว่าผ่านไปแล้วนะเรื่อง
เคลียร์เลยค่ะ
ยังค่ะ
ไม่ลืมค่ะ
ยังค่ะ
เราออกมาตอนมันผ่านไปแล้ว
เออ
เออ
ยังไงเคลียร์
จริงๆมี
ยังไงมันมันมัน
เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลยค่ะคุณแม่
อืม มันมีมูลไหมเอางี้ดีกว่าค่ะพี่แอฟค่ะ
เขา แต่รู้สึกว่าทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วแอฟก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องพูดอะไรเพราะทุกคนก็พูดไปหมดแล้วก็คือ
อืม อืม
มันก็ก็คือทุกคนก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของแอฟทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
อืม
ตอนแรกที่เห็นข่าวเลยแบบเปิดมาประมาณว่าแม่แอฟมีแฟนใหม่แล้วมีรักใหม่แล้วเราแอบตกใจไหมคะว่าเออฉันมีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขำๆมากกว่าค่ะค่ะแต่ก็แต่ก็งงว่ามันมาเริ่มมาได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ แต่มันก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าทุกคนก็เป็นก็เป็นเพื่อนเราหมดเลยค่ะ
อืมเหมือนช่วงที่ผ่านมาแบบว่ามันมาเรื่อยๆเลยค่ะพี่แอฟค่ะตกใจไหมคะแบบว่าพอคนนี้ปุ๊บอ่ะมันมามีข่าวอีกคนหนึ่งแล้วก็มามีคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็เลยดูอยู่ว่าจะคบเพื่อนทุกคนเลยไหม <laughs> ก็คือแต่อย่างน้อยก็คือเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคุยกันอยู่แล้วมันก็เลย
เออ
ก็ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ไม่สบายใจอะค่ะ
แต่ว่าใน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กน้อยด้วยอะสิเขาก็เลยอิจฉาแม่กันน่ะ
อืม
บางคนเอาจริงๆก็เพิ่งมารู้จากในข่าวว่าเด็กกว่าเหรออย่างทีมแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาเด็กกว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับประเด็นเด็กไม่เด็กอะค่ะ
มีโอกาสได้แบบพูดคุยกันไหมคะกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะกับเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
คุยค่ะแต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ใน
เพราะว่าเหมือน คือเราก็ทุกคนก็เหมือนทุกคนก็มีโอกาสพูดไปหมดแล้วเราก็ไม่ได้มี เราก็ไม่ได้มีคำถามอะไรเรื่องนั้นต่อเราก็ไม่ได้คุยกันประเด็นนั้นก็คุยเรื่องอื่นๆปกติค่ะ
อืม
แต่กระแสมาแรงจะเชียร์กับคุณทิมเยอะมากเลยนะคะแม่แอฟเห็น
มีหลายแบบมีมีหลายหลายแบบหลายกระแสค่ะ <chuckles>
ก็คือหลักๆก็คืออยากให้แม่แอฟมีแฟนค่ะ
เออ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะอยากมีก็ช่วยหาให้ด้วยค่ะ
เออ อันจริงๆแสดงว่าตอนนี้เปิดใจเปิดใจใช่ไหมคะพี่แอฟถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาศึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมาก็มาเองค่ะ
อืม อืม
ความรู้สึกเราอยากอยากจะมีคนเคียงข้างอีกสักครั้ง
ยังไงก็ได้อย่างที่บอกคือแล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่าค่ะ
อืม มีมีโอกาสได้คุยกับน้องปีไหมคะว่าเออน้องปีเขาโอเคไหมหรือเชียร์ให้คุณแม่มีไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
อ๋อปีเขาเชียร์หมดแล้วค่ะ ปี <chuckles>
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
เออ
ค่ะ
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ไม่รู้ไม่เคยถาม <chuckles>
เออ แต่เขาก็จะแบบว่าคุณแม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างใช่ไหมคะพี่แอฟ
โอ้เขาข้ามไปรุ่นมีน้องเลยค่ะเขาข้าม
จริงเหรอ
เขาข้ามไป step มีน้องเลยค่ะ
ยังไง อันนี้คือน้องปีคือกลัว
เออ
แต่เลยบอกว่า
แม่เหงาหรือว่าเออ
เออลูกใจเย็นๆลูกไม่
เออ
เอาแค่แค่ step มีแฟนก่อนก็พอ
คือเขาอยากมีน้อง
เขาอยากมีน้อง
ใช่ค่ะแต่ก็บอกเขาแล้วค่ะว่าคงไม่มีหรอกค่ะ <chuckles> ค่ะ
หรือว่าเขาอยากให้แม่เป็นคนมาดูแลค่ะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ส่วนตัวเราอยากมีไหมพี่แอฟว่าแบบเอ๊ะมันอาจจะอีกสักครั้งนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
อืม
อ๋ออีกหลายๆครั้งก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แม่ถามตรงๆเลยคนที่เป็นข่าวที่ตอนนี้คนไหนพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ
อืม
ลุ้นลุ้นอะไรอะค่ะคือเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่ ที่เขาเรียกอะไรอะก็คือดีต่อกันทุกคนน่ารักกับแอฟมากๆทุกคนเลยค่ะ
อืม
สมมุติถ้าเกิดทุกคนเหล่านั้นบางคนเขาอาจจะอยากขยับสถานะแล้วแม่แม่จะเปิดให้สักเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้นี่ก็ชงนะ
อืม เออ
ว่าเหมือนเป็นตนเอง
นี่
นี่ก็ชงไปเลย
อย่าสิเดี๋ยวเขาก็เกรงพอดี
เออ
เราก็แบบ
อะฮะ
ปกติ
แต่ว่าถ้าหนึ่ง หนึ่งในคนที่เป็นข่าวเนี่ย เขาแบบอยากจะเดินหน้าจีบเรา หรือเอาตรง ๆ เขาอยากจีบเราเนี่ยพี่แอฟ
แม่ติดไหม
พี่แอฟติดไหมคะ?
น้องตีน้องตีอ่ะ
ชงไปเรื่อย แม่ใส่
คือตอนนี้ทุกคนคือเพื่อนค่ะคือเพื่อนที่น่ารักแล้วก็แบบ
เออ
คือมีอะไรก็ปรึกษาได้คุยได้แล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแม้กระทั่งมีประเด็นอะไรพวกนี้เข้ามาก็
อืม
ก็คุยได้
ก็สบายใจที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แม่ไม่ติดเรื่องอายุใช่ไหมค
อืมเรื่องวัย
ไม่ติดไม่ติด
ะ
เด็กก็ได้ใช่ไหมคะแม่
เออ
หมายถึงไม่ติดเลยค่ะ
เออ <laughs>
ใช่ วัยไหนก็ได้เพศไหนก็ได้ค่ะไม่
เออ เคยมีแบบหมอดงหมอดูทักไหมคะว่า เออ เนื้อคู่คนใหม่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบเด็กอายุน้อยกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แอฟขา
ไม่ค่อยได้ดูอะค่ะกลัวคำตอบ
ไม่ค่อยดูดวงนะแม่ <laughs>
ไม่ค่อยได้ดู
เออแต่อายุไม่เป็นอุปสรรค ถ้าสมมุติว่าจะแบบคบหาดูใจกันเนาะพี่แอฟ
อ๋อไม่ค่ะโอ้รุ่นนี้แล้วอะไม่
อืม เออ
ขอให้มาเถอะ
ไม่ไม่ค่อยมีข้อจำกัด
<laughs>
ชอบแม่
สเปกเยอะไหมคะพี่แอฟขา
ไม่มีอะค่ะเดิมก็ไม่เคยมีค่ะ
อืม
เราโตแล้วก็ยิ่งไม่กล้ามีเลยค่ะก็รู้สึกว่าถ้ามันดีเราด้วยแบบประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาเราก็คงรู้สึกได้เองว่า ว่ามันดีอะค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ปีใหม่บอกว่าผ่านก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ปีใหม่ผ่านทุกคน
น่าน่าจะผ่านทุกคน <laughs>
เชียร์ทุกคนเลย
คือยังไงอะคะสำหรับสำหรับ สำหรับปีใหม่คือสำหรับเด็กเขาก็อาจจะไม่ได้แบบมองไปขนาดนั้นว่าคือแฟนจะต้องแต่งงานหรืออะไรเขาแค่ เขาคงเป็นมุมอยากแค่อยากให้แม่มีเพื่อนอยากให้แม่แบบ happy สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แต่ก็บอกลูกว่าทุกวันนี้แม่ก็สดชื่นจะแย่อยู่แล้วลูก <laughs> อยู่กับลูกคือมันมันคือมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ อ่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แอฟค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตจ้ะแม่